สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94 Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะ วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าอีกสักกี่ชาตินะคะ กว่าเขาจะชัดเจนกับคุณนะคะ ซึ่งมันดูว่าโคตรนานนานมากๆ จนคุณเริ่ม ไม่มั่นใจแล้วว่ามันจะมีวันนั้นหรือเปล่านะคะ ลองมาดูกันเพื่อหาหนทาง ถ้าไม่ดีเราก็ move on กันดีกว่าเนอะพวกเรา เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง เขานะคะ เป็นคนที่มีความผูกพันกับคุณนั่นแหละ อยู่ในชีวิตของคุณเนี่ยมันเนิ่นนานแสนนานแล้วนะคะ จนคุณน่ะอยากจะตัดเขาทิ้งหลายครั้งหลายคราแต่ก็พอจะตัดทิ้งเสร็จเขาก็กลับมา แล้วเขาก็กลับมาทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่พอกลับมาเสร็จก็ทำให้คุณเจ็บอีกอ่ะ เจ็บแบบไหนไม่ได้มาหลอกลวงหรือทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ แต่ก็คือมาแล้วไม่ได้ทำให้มันดีขึ้นอ่ะ มาดึงให้กลับไปแล้วก็ไปอยู่ณจุดเดิม แล้วสุดท้ายคุณก็ต้องเหงาแล้วก็เศร้าเหมือนเดิมอีกอ่ะ แต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะได้ความชัดเจนแล้วอ่ะ ไม่รู้แหละเมื่อไหร่ แต่มีความรู้สึกว่า อยากจะรู้คำตอบเร็วๆ ถ้าเขาชัดเจนได้คุณก็พร้อมแล้ว เพราะว่า คุณเบื่อกับการรอคอยนะ ทำมาทุกวิธีแล้ว ไม่ว่าจะ อะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายนะคะ ไปดูซิในใจเขาอะคอนเทนต์นะคะ เขาอีกนานไหมกว่าเขาจะชัดเจนกับคุณ ตัวเขาเนี่ยยังติดในการรักอิสระนะคะ รักอิสระมากมาย แล้วก็เป็นคนที่เก่ง มีเรื่องราวอะไรเข้ามาให้เขาทำมากมายในชีวิตของเขา มีเป้าหมายในชีวิตมากนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาก็อยากที่จะมีความรักโดยเฉพาะกับคุณเนี่ย ตอนนี้เหมือนกับเขาคิดแผนอะไรอยู่นะ เนี่ย Chariot เขาน่าจะมีการที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ จากวันที่ตัวคุณไม่ได้รับความชัดเจน เป็นใครก็ไม่รู้ในชีวิตของเขา เป็นติ่งอะไรก็สักอย่างหนึ่งนั่นแหละนะ นับตั้งแต่ทีนี้ไปแล้ว ไม่เกินเนี่ย จากนี้ไปไม่เกิน 8 เดือน หรือเดือน 8 ก็ได้เข้าข้างตัวเองเดือน 8 หน่อย มันจะเริ่มมีอะไร เห็นไหมนี่ก็เลข 8 อีก มันเริ่มจะมีเลข 7 มันเริ่มที่จะมีอะไรดีขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้ว นั่นแสดงว่า เขาก็เบื่อกับการที่มามาหายหายของตัวเขาเหมือนกันนั่นแหละ เพราะที่ผ่านมามันไม่ได้มีความสุขอย่างที่คุณคิด เขาไม่ได้กัก เขาไม่ได้อะไร เพียงแต่ว่าเขายังไม่พร้อม เขายังจะมีในเรื่องของเรื่องราวของการเงินและหนี้สินนะคะ เขาจะกลับมาเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้คิดว่าชัดเจนแน่นอนคุณรอไว้ได้เลยนะ เขาจะเข้ามาให้คุณได้เห็นเขาบ่อยๆ จนมีความรู้สึกว่า เขาน่าจะเริ่มพร้อมกับคุณแล้ว เพราะตัวเขาก็รออีกแค่หนึ่งถ้วยด้วยเช่นกันนะคะ เขาส่องคุณมากมาย เพราะว่าเขาต้องการที่จะโฟกัสในด้านของคุณ เขาอยากได้รับความชัดเจน <coughs> เช่นกันไม่เฉพาะแต่คุณนะคะ เพราะเขาเบื่อแล้วกับการที่ต้องอยู่คนเดียว อีกไม่นานเขาจะมาแล้วนะคะ ชัดเจนกับคุณ